สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก <laughs> วันนี้ก็ได้ประมาณ100 กว่าถ่ายอันนี้แหละเราออกมาทำมาหาแดกอย่างว่าเลยนะวันไหนได้กินก็ได้แดก เนี่ยช่องเนี้ยก็ขอ <laughs> ให้ดูให้ชมปลากระต่ายหรือว่าปลาชิงชังของเรา ต้องถ่ายทำอย่างนี้แหละเรานะอาชีพปลามงของเราก็ต้องถ่ายทำให้ชาว YouTube อะไรได้ดูได้ชมได้แลได้เห็น <laughs> ปลากระต่ายหรือว่าปลาชิงชังของเรา ปลามงไม่มี
ใช่ใช่
พอได้ปลามงก็ยิ้มปากไปหุบอ่ะ เพราะว่ากันเหมือนเพื่อนเพื่อนสวยอย่างนาบูตูตูนะ
นี่การไล่ที่เลยได้จะได้กิน
ขอ YouTube ของเรานี่แหละพวกเราก็ทำอย่างนี้เนี่ยปลานี่เราก็ส่งประเทศนอกเนี่ยส่งอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ประมาณ250 280 บาทเนี่ยปลาเนี่ยเราส่งประเทศนอกส่งอินโดเลยส่งมาเลอินโดเลย ชมทิวทัศน์บรรยากาศของทะเลอันดามันบ้านๆของเรา <laughs> นี่สวยงามธรรมชาติออกมาหาปลาจับปูจับปลานะเราอยู่กลางถลอกทะเลไม่มีอะไรจะให้ ดูให้เห็นได้ชม <laughs> บรรยากาศธรรมชาติของทะเลอันดามันของเราบ้านๆอย่าหยุดทุก แล้วก็สนับสนุนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย มือใหม่หัดใหม่ <laughs> ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สนับสนุนด้วยกดติดตามให้ด้วย <laughs> บรรยากาศธรรมชาติกำลังวันเย็นแล้วจะลงบ้านแล้ว <laughs> อากาศดีๆสวยๆงามๆธรรมชาติของเราบ้านๆ วันนี้ก็ได้150 50 60 ถ่ายวันนี้ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว เรานะทำงานปลามงก็ถ่ายทำปลานี่แหละให้ดูให้ชมนะ อย่าเบื่อกันเลย <laughs> แล้วเนี่ยปลาสวยๆงามๆปลาเนี่ยสวยปลาอย่างนี้ราคาแพง <laughs>
ได้แล้วท้ายกี่รอยรอบเลยพ่อแล้วก่อนรู้ ไอ้พันรอบอ่ะ
สวัสดีเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยช่องสมัยหาแดกนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ